สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเนาะอ๋อมื้อนี้ก็มาเบิ่งมาชมงานดองเพิ่นมื้อนี้ของของท้าวลอตโซ่เนาะอ่า สาวแพงเนาะอืมมาเบิ่งไปชมในห้องครัวเลยพี่น้องเนาะอืมเอาอีหลาก็มาได้เนาะโอ้อ่าสบายดีสบายดีอ่ามาเบิ่งทางห้องครัวช่วงชุลมุนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสาวแพงเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะสาวแพงอืมเพิ่นกำลังตักต้มเนาะพี่น้องตักต้มใส่ถุงเนาะมาแอบถ่ายเพิ่นบ่เมื่อแล้วแขกเรือก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องกำลังเริ่มทยอยมาอืมข้างนอกข้างในเอ๊ะน้องบอสเห็นยังเนาะบอสเฮ้เฮ้ทำอะไรวะสบายดีสบายดีปะลุงสบายดีปะลุงไงโอ้กำลังซูดซูดอยู่บ่แซ่บบ่อืมแซ่บห้ามห้ามกินข้าวบ่ลูกเย้ในข้าวนะอ่ากินเองบุฟเฟ่อ้าว
แดงเอเชีย
อ่ากินเองเนาะเพิ่นกินเองอีหล่ากินข้าวนำน้องแล้วอืมโอ้โหไทยพี่น้องยังบ่ทันได้หลายเนาะ
หมูมันในใช้คือเว้นหมูมัน
มาชมตอนนี้ก็กำลังผูกแขนเนาะ
เด้อ
แขนหลานชายนี่ก็
มัดและบาดได้เอาลูกเอาเมียละให้ตั้งอกตั้งใจได้ตอนนี้ต่อไปให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์ตัวนี้ต่อไปให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งให้มันยืนมันยืนเอา
อืมอ่าพ่อใหญ่มันก็ให้พรผูก
มันน่ะสิคอยมาน้ำหลัง
ขวัญแขนหลานชายนะพี่น้องเนาะอ่า
ขันหมากกันน่ะมันสิคอยมาน้ำหลัง
อืม
เออ
ไปมีไปมีได้นั่นล่ะ นางอยู่ไหนเลยพันลงกับ
อืมผูกแขนเท้าลาด
ไปผูกไปผูกแขนผูกอีกบ่น่ะ
เออผูกสองต่อเด้
ไม่ผูกสองต่อกับผูกอยู่นี่สองร้อยก่อนซะ
เออ
เที่ยวไปผูกอยู่ผูกอีก
จนเอาไปผูกน้องไผ่อีกเด้อฮะ เออ ผูกทั้ง น้องชายน้องไผ่พร้อมแล้ว ผูกก็ได้
ไปก็สิพอไปพอมัน
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเริ่มเข้ามาโฮม ผูกแขน ท้าวรถโซ่
แพง
เอาเมียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
อ่า
มาพี่ครับ
ไปดี อยู่ดีมีแห้งแล้วช่วงนี้ อืมขายดีได้มีเมีย มีคู่แล้ว
จ้อนคือในแขน เออเนี่ยนั่นแล้วมันผูกแขนแล้วก็จ้อนแขนเสือ เออเป็นเฮือนเป็นชาติแล้วบาดนี้
เออตั้งอกตั้งใจแล้ว
นะ อาจจะน้อยจังสิมาผูกเอาพ่อแม่ผูกหรือบ่
เบื้องหลังปลาถิ่มเบิดได้ไป
ใส่เลย
วุ่นวายตัดสินใจ
เอา แจง เรียง
ตายดอกตาย
ให้ผูกให้
แจกุญแจ
ผูกแขน
เอาพ่อแม่ผูกแขนเนาะ แขนเท้าละโซ่ เดี๋ยวจักหน่อยสาว แพงมาผูกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าดังๆแหน่ให้พ่อลูกก็ได้จักอีหยังยุ่มยิ้มยุ่มยิบอยู่
ก็คอยก็ดีนะเข้าใจ
บ่เข้าใจเลย
เข้าใจอยู่แล้ว
อืม
ไปใส่เอาเนี่ยเห็นหมู่ โตไป นี่แหละ ใจก็ไปกับเมีย
เออแม่นแล้วบ่แม่นไปป้าเมียเด้ ไปยามใดมีแต่ลอยไปบ่
หมอแขกหมอไปอยู่ทิศสวรรค์
โอ้ มาไปอยู่ไกลเลยบ่
โอ้ยคำสั้น
อืม เอา ป้าเบิ่งประชม มันน้องไปทางเนาะ
เออก็ว่าแล้ว
เบิ่งข่าวลาด เรายังมีมาผูกแขน เดี๋ยวขอผูกแขนกันเนาะพี่น้องเนาะ
เขาก็
นะอันนี้ ตาก็ผูกแขนแล้วเลยเนาะ
พันเอาเจ้าสี่พันใส่ก็ได้
มา มาต่อบัดมาต่อเนาะ
เจ้าสี่พันใส่ก็ได้
ต่อ โอ้ คน
นี่บ่ไปไปทราบอ่ะ
ไม่ง่าย ไม่ง่าย เขียวเพิ่นมาผูก แขนหลานเนาะพี่น้อง
ว่าตัวได้ถือแม่ค้า
อืม
แม่ค้าตลาดน้อยได้นะป้าน้อยป้ากิน
อืม โอ้ ผูกแขนหลาน อืมนะ แม่เพิ่นมาผูกเพิ่น หย่อนเงินเนาะปัจจุปัจจัยแทน คำอวยพรเนาะพี่น้อง
เอาหมักซิกสองหน่วย
นะ
ใบ
เราไปเบิ่งไปชมข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอา ยังบ่เอาใบหาซิกกับหมักซิก
นะมาชมข้างนอกต่อเนาะพี่น้อง <coughs> เออ เอาเนาะ มาชมแล้ว
หามาแล้วไม่ให้เนี่ยเอามานี่ไม่ให้เนี่ยเป็นยังสิบกะ
ยังบ่ทันสบายดีแล้วเนาะโอ้ ไม่แอบถ่ายรอบนึงเลย มัวแต่ตักกระมุกกระมุยอยู่ <laughs> ไปผูกแขนหลาน ชายมาเลย ปล่อยนะผูกแล้ว แล้วแต่เจ้าก็ท่านได้ผูก อืม เดี๋ยวกินเองอยู่หัน ลุยเองเลย สดน้ำอย่างเดียว สดอย่างเดียว เป็นไงเอออิ่มแล้วบ่
แล้วแล้วบ่
อิ่มแล้วลูก
ย่อเฒ่าย่อแก่นี่นะ
มาสดสดของแม่นี่ถ่ายคลิปนี่ เอาสบายดีก่อนสบายดีก่อน เอาภาษีงอแง
ไหวก็หลายผ้านะ
ของบังคับอยู่เฮือนหมดเลยลูก
ของเชิญ
ของบังคับอยู่เฮือนเด้อ นี่เด้อนะกระเป๋าแม่นะ โทรศัพท์โทรศัพท์
แล้วจะมาบอกนะไปเฒ่า
อันนี้ก็ของแม่
เตรียมไป
ทำให้ยังลูก เอามี
ไว้ต้มลาบขาว
วาย
สี่ห้า
เบิ่งเอาได้ถ่ายป้าถ่ายคลิปอยู่ลูก
ไปสืบข้างในเนี่ย
ช่วงนี้ก็ กำลังเริ่มรับประทานอาหารกันต่อเนาะพี่น้องผูกแขนไปนำเนาะ อืม เริ่มรับประทานอาหารอีก สักหน่อยก็สิได้ไปส่งเคยเนาะพี่น้อง บ้านน้องวัดว่าซั่นบ้านเจ้าสาว อยู่ไกลเติบพี่น้อง ขับรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจากบ้าน เป็นอันว่าทางบ่ดีแน่มันก็สิเฮิงนิดหนึ่งเนาะพี่น้องในการเดินทางการไปการมา แบบ เดินทางก็ คลื่นหลายพี่น้อง ทางลูกรังเว้าง่ายซะ แต่บางจุดเพิ่นก็ พัฒนาเนาะพี่น้องเท หนทางเองเนาะหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ก็มีการเทถนนหนทาง อืม อย่างเที่ยว <laughs> อ่าสบายดีว่าซั่น สบายดีสบายดี สุขุสุคนอ่า ตอนนี้กำลังเริ่มรับประทานอาหาร ยังไม่ใหญ่
พอเลิศสิกินหยังหาปลากระซังพอเลิศกินเด้อ
อืม อืม นี่เราก็สิเบื่อซี่เอาเนาะ อืม
พอบ้านบ้านเขาไปน้ำ เขาจะมาคอยแก้
<laughs>
บ้านทางปากเซและบ้านด่าน
นะพาเบิ่งพาชม ไปเรื่อยเนาะ งานก็ บ่ได้มีหยังมากมายหรอกพี่น้อง จัดแบบเรียบง่าย หาญาติพี่น้องมามาซอยมาเหลือเนาะดอง ตามหมู่บ้านต่างๆก็จะมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางที่เพิ่นก็ คนมีหลายเพิ่นก็จัดใหญ่ๆเนาะพี่น้อง แต่นี่ก็ธรรมดา พออยู่พอกินเนาะ อยู่พอกินก็จัดเล็กๆน้อยๆผูกแขนน้อยเพิ่นว่า อืม แขนน้อยจัด นิดๆหน่อยๆเนาะ
ตั้งใหม่โลดบาดนี้ บ่ต้องเว้า บ่เว้าเว้า หาร้อยล้าน แสนก็ยังเว้าพอดีเขาทอดเบิดน่ะ
ทอดเบิดนั่นแหละสาวล้าน
เออ เออ
นี่ครับ
ทางนี้ก็หาแต่เอาใหม่ฮะ
มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ
สิมาฆ่าเมียอยู่บ่เห็นได้จักเทื่อ
บ่ได้ได้บ่ได้บ่ได้
ว่าอันนี้ก็จะว่าสิบห้าล้านทอดเบิดก็ว่าอันนี้ว่าเศร้าล้านทอดเบิดก็ว่า
เจ้าเว้าหลายเจ้าเว้าหน่อยเขาก็โทษเบิดเจ้าเว้าหลายแล้วเขาขอคะแนนได้ไหม
บ่หันคัดคัดว่า
ห้าสิบล้านไปกระบุกเขาทอดเบิดทุกคนแล้วว่าสามสิบ
ว่าว่าทอดเบิดเอาเศร้าห้าล้านที่ เศร้าล้านก็พอ แม่นให้ทอดเบิดโลด ป้าของมือนี่บ่ได้ได้เงินได้ เอาละเว้าใหม่ฮะบาดนี้
อีล่างนั่นเด้
กำลังรับประทานอาหารอยู่เนาะ
อีล่างนั่นเด้เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ยังบาทหนึ่งสี่สองแสน
เรื่องด้านนอกเนาะเพิ่นก็กำลังทยอยมานำทยอยเมื่อนำเนาะพี่น้อง อืม อ่าสบายดีสบายดีเนาะ สุขุสุขคน ทางนั้นก็กำลังกำลังจบดีอยู่พี่น้อง <laughs> สบายดีสบายดี <laughs> รีวิวให้เบิ่งเนาะ จัดงานบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง กะเห็นพอส่ำนี้แหละ ตามบ้านนอกคอกนาเฮา ก็บ่มีหยังหลายเนาะ อ่า เอาเนาะ ก็ขอพาเบิ่งพาชมส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอา แล้วขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง สาว แพง แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ อืม สาว แพงมันก็มาซอยเวียกซอยงานนี่ล่ะพี่น้อง เอา เอาโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ถูกใจก็กดไลค์ให้เด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง สาว แพง แหน่ อ่า ฝากติฝากชมได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอขอบอกขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคน ที่เบิ่งที่แยง อ่า ทั้งครอบครัว สาว แพง หรือว่า หรือว่าญาติพี่น้องต่างๆ ขอขอบคุณ ขอคำว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี